วรเกียรติ สุจิวโรดม นักธุรกิจระดับร้อยล้านที่มองผลกำไรคือความสำเร็จสูงสุด และมีชีวิตในแบบที่ใช้เงินซื้อหาความสุข
ผมอยู่ใน โซเชียลที่มันคุยกันระดับ ซื้อรถ10 ล้านอ่ะซื้อได้แบบนี้ทันทีอ่ะ
แต่ถึงจะยิ่งมีมากเท่าไหร่ วรเกียรติก็ยังตอบตัวเองไม่ได้ว่าเขามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร และด้วยพื้นฐานที่รักต้นไม้ชอบความสดชื่นร่มเย็น และพยายามแสวงหาคำตอบให้กับตัวเอง ในวันที่ได้เข้าใจศาสตร์พระราชา และเข้าใจคุณค่าแห่งเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถ่องแท้ วรเกียรติค้นพบพลังที่หลับไหลอยู่ด้านใน พลังที่จะเปลี่ยนแปลงผืนดินที่สะสมไว้ด้วยสารพิษสารเคมีมานานหลายสิบปี ให้กลับกลายมาเป็นผืนดินที่มีชีวิตอีกครั้ง
นาตรงเนี้ยมัน 40-50 ปี สารเคมีที่เป็นปุ๋ย NPK เป็นเม็ดเม็ดอะไรของเขาเนี่ยก็ใส่เข้าไป ผมว่าอินทรีย์วัตถุก็ไม่ได้เยอะมากมายมหาศาลเพราะส่วนใหญ่ก็จะเผามันเป็นดินเทาๆเลยนะซึ่งไม่มีชีวิตเลย แล้วก็ฉีดทั้งยาฆ่าแมลงสมัยก่อนยังเดินฉีดนะเดี๋ยวนี้นะมายกระดับนะครับใช้โดรน หลังจากขุดเสร็จอะไรเสร็จอ่ะการแก้เรื่องของดินที่มีสารเคมีเยอะๆเราต้องใช้น้ำเยอะมากแล้วก็สูบคลองที่เราติดคลอง14ตรงเนี้ยสูบมันเข้าบ่อ ทดสอบคลองไส้ไก่ ไฟฟ้าตอนนั้นก็ยังไม่มีก็ใช้เครื่องปั๊มน้ำแล้วก็ฉีดพ่นเอาน้ำเนี่ยกับน้ำหมักเนี่ยฉีดไปด้วยกันเลยพ่นแล้วก็ห่มฟางเราจะไม่ปอกเปลือกเปลือยดินที่ในหลวงสอนเรามานะอย่าปอกเปลือกเปลือยดินเพราะการไม่ปอกเปลือกเปลือยดินน่ะมันจะทำให้เราสร้างจุลินทรีย์ได้แล้วจุลินทรีย์เนี่ยเป็นตัวที่จะทำให้ดินน่ะเกิดความสมบูรณ์ขึ้นมาทีนี้การจะทำให้จุลินทรีย์เกิดได้เนี่ยมันต้องมีความชื้นความชื้นจะเกิดได้เนี่ยต้องมีการห่มดินเหมือนเราห่มเสื้อผ้าเราอะแล้วก็ใส่ปุ๋ยแห้งปุ๋ยน้ำแล้วก็ใช้แสงแดดเนี่ยเผาย่อยแล้วก็ทำซ้ำอีก แล้วก็ทำซ้ำอีกให้มันหมักหมมไปเรื่อยๆ การพลิกฟื้นดินเนี่ยมันก็ใช้เวลาสักปี2 ปีเพราะว่ามันต้องล้างพิษออก จากดินที่แข็งแล้วมีชีวิตทำไมมันนุ่มอ่ะมันนุ่มขึ้นเนอะมันนุ่มขึ้นแล้วมันเริ่มออกสีดำๆใช่ไหมอ่ะเราก็เริ่มขุดนะแล้วเริ่มปลูกต้นไม้แล้วปลูกไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินและไม้ใต้ดินเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารเราก็จะได้อาหารที่หลากหลายนะเรารู้แหล่งที่มาไร้สารพิษ แล้วเรากินก็ยังมีความสุขเราสามารถไปแจกจ่ายคนอื่นได้เราให้คนอื่นของดีที่สุดของเราอ่ะเราให้เขา เวลาห่มฟางให้ห่มอย่างนี้เนาะ
ผลจากการลงมือทำและทำทันที วรเกียรติพบว่าการลงทุนกับผืนดินคือความคุ้มค่า ผลกำไรที่ได้กลับคืนมาคือความภาคภูมิใจ
ฮะ มันหนาว
การพลิกฟื้นผืนดินให้กลับมามีชีวิต ไม่เพียงได้พลิกมุมมองการทำธุรกิจที่ว่า ความสำเร็จไม่ใช่เงินทองหรือผลกำไร หากแต่คือการเรียกคืนจิตวิญญาณที่แท้จริงให้หวนคืนมา จิตวิญญาณของผืนดิน และจิตวิญญาณของการมีชีวิตอยู่ เพื่อตนเองและผู้อื่น